ล้างพลังคิดลบออกจากจิตใจก็มาจากการที่คุณไม่เอาแล้วชีวิตเดิมก็คือไม่มีอะไรดีขึ้น ชีวิตก็อยู่ที่เดิมวนไปวนมา เคยคิดวนก็คิดอยู่ที่เดิมเคย มีปัญหาอะไรก็อยู่ที่เดิมคิดเดิมๆอยู่เดิมๆเหมือนเดิมมีเรื่องอะไรมากระทบก็เรื่องเดิมๆเจอเรื่องเดิมๆซ้ำๆไปซ้ำมาก็มาจากการที่คุณคิดเดิมๆคิดลบๆรู้สึกโกรธรู้สึกโมโหท้อแท้ใจหมดหวังสิ้นหวังทำอะไรก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยมีแต่แล้วก็บ่นเพิ่มเพิ่มเพิ่มคิดเพิ่มเพิ่มไปมันก็สะสมมานมนาน เพราะฉะนั้นวิธีล้างพลังลบก็คือการกระทำของคุณ ก็ไม่ต่างอะไรกับที่คือกรรมกรรมก็คือการกระทำคุณกระทำแบบไหนคุณพูดไปแบบไหนคุณรู้สึกส่งพลังแบบไหนไป คุณก็ได้แบบนั้นกลับมานี่คือทำไมชีวิตคุณถึงอยู่ที่เดิมก็วิธีแก้ง่าย ๆ ก็ด้วยการนั่งสมาธิ สังเกตดูจิตใจของคุณ เผลอคิดแล้วก็รู้ตัวก็ปล่อยก็ต้องฝึกทำบ่อยๆ หรือด้วยการออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็ส่งผลให้สุขภาพดีให้คุณมีจิตใจดีด้วย หรือการอ่านหนังสือหรือว่าการไปเดินเล่นอะไรเงี้ยก็เป็นการที่ฝึกทำอะไรใหม่ ๆ ที่ให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนน่ะก็คือทำฝึกทำไปเรื่อยๆทำแล้วพอมันรู้สึกดีก็คุณก็ค่อยมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของคุณฝึกไปเรื่อยๆ ก็ต้องลงมือทำทันที ไม่ใช่ว่าจะทำพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำวันนี้ทำวันสองวันแล้วก็หยุดก็มันไม่ใช่มันก็ไม่ได้แต่ก็คือต้องทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันน่ะทำฝึกทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเอง